ตอนนี้เราอยู่พื้นที่ตรงนี้ ไม่เป็นไรโยมอยู่ตรงไหนก็จะได้ยิน
อิมินา สักกาเรนะ พุทธังปูเชมะภะคะวันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนะมัสสามิ สุปฏิ
ญาติโยมทั้งหลาย เรื่องพระเวสสันดรนี้ พระพุทธเจ้าเทศเป็นครั้งแรกที่นิโครธารามวิหาร กรุงกบิลพัส ในตอนโปรดพระเจ้าสุโธทนะองค์พระบิดาและพระบรมวงศานุวงศ์ เสด็จไปครั้งแรกปรากฏว่า ญาติทั้งหลายนั้นไม่เคารพ ถือตัวว่าตัวเองนั้นเกิดมาก่อนมีความรู้สูงกว่า พระบรมศาสดาทราบวาระจิตของพระญาติทั้งหลาย จึงเหาะเหินเดินอากาศ ทำลายทิฏฐิมานะความถือตัว ของพระญาติ ญาติทั้งหลายเห็นพระพุทธเจ้าเหาะได้จริงดังว่ากลับใจเลื่อมใสโอ้ท่านเหนือกว่าเรา พระพุทธเจ้าทราบก็เลยเหาะลงสู่พื้นดินปรากฏว่าฝนตกลงมา แต่เป็นฝนประหลาดมหัศจรรย์มีสีแดงอมชมพู ภิกษุเป็นหมื่นๆรูปณที่นิโครธารามวิหารโจทขานว่าไม่เคยประสบพบมาก่อน พระพุทธเจ้าจึงตรัสว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลาย นี้ไม่อัศจรรย์เท่ากับสมัยเมื่อเราเกิดเป็นพระเวสสันดรเลยฝนตก เป็นสีชมพู ภิกษุเลยกราบทูลให้พระองค์เล่าอดีตชาติปางหลัง พระองค์จึงสาธกยกเรื่องยาวแบ่งเป็นตอนตอนได้สิบสามตอน ถ้าเรียกกันตามภาษาดูลิเกก็เรียกว่าสิบสามฉาก นะ สิบสามฉาก เรียกตามภาษานักเข้าวัดเรียกสิบสามกัน หนึ่งกันพระคาถาหนึ่งทศพรสองหิมพานต์สามทานกัน สี่วนประเวศห้าชูชกหกจุลพลเจ็ดมหาพลแปดกุมาร เก้ามัทรีสิบจักรวาลสิบเอ็ดมหาราชสิบสองชอกษัตริย์สิบสามนครกัน ดังนั้นตรงนี้จะยกกันที่หนึ่งเรียกว่าทศพรสิบเก้าคาถา เดิมความมีว่า มีนางฟ้าพระองค์หนึ่งชื่อผุสดีเป็นพระมเหสีพระอินทร์อยู่บนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ นางนั้นเมื่อก่อนจะเกิดเป็นเทพธิดาเคยเป็นมนุษย์ เป็นราชธิดาพระมหากษัตริย์ในแคว้นศรีวิราช และได้เคยถวายของหอมแก่นจันทร์ ดอกไม้แก่พระวิปัสสีพุทธเจ้า ด้วยอานิสงส์นั้นเล่าเมื่อพระนางสิ้นพระชนม์จึงเกิดบนสวรรค์ อยู่บนสวรรค์นานนับพันปีบุญผุสดีก็หมด เมื่อหมดก็ต้องจุติจุติคือตาย เทวดาตายเรียกว่าจุติ คนเราเรียกต่างกัน พระเจ้าแผ่นดินตายเรียกว่าสวรรคตเจ้าต่างกรมตายเรียกทิวงคต ข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ตายเรียกอสัญกรรม ฝรั่งตายก็เรียกกันว่าเดท เจ๊กตายเรียกกันว่าซี พม่าหรือมอญตายหรือเรียกว่าม่องเข่ง เนี่ย แต่นั่นคือความหมายต้องพรากจากกัน พระอินทร์สงสารผุสดี น้องรักจะต้องพรากจากสวรรค์ หมดอายุแล้ว ตัดอะไรขาดประหลาดนักตัดรักตัดไม่ขาดประหลาดใจ พระอินทร์ก็เช่นนั้น ห่วงนางจึงปรึกษาว่าน้องรัก เจ้าจะต้องไปเกิดเป็นมนุษย์แล้ว ในเมืองมนุษย์ลำบากเอาขอมาอะไรอะไรที่ดีพี่จะให้นางก็ขอพรสิบประการ หนึ่ง ขอให้เกิดเป็นธิดาพระมหากษัตริย์ในแคว้นมัทราชแล้วได้อภิเษกสมรสกับเจ้ากรุงสนชัยกษัตริย์เมืองเชตุดรนครหลวง สองดวงตาดำสนิทสามขนคิ้วโก่งโค้งสี่จงชื่อผุสดีเป็นอนุสรณ์ความรักห้ามีพระโอรสให้มียศศักดิ์หกเวลามีท้องอย่าได้ยื่นโตใหญ่เจ็ดปทุมถันอย่าได้ยางยู่โอรสเสวยอยู่หน้าเชยชูไม่หย่อนยานแปดผมอย่าได้งอกเก้าอย่าได้มีไฝฝีขี้แมลงวันขึ้นตามพระวรกายสิบจะมีความสามารถช่วยพ้นโทษผู้ต้องประหารให้รอดปลอดภัยจากราชอาญา สิบเก้าคาถาเนื้อความทศพรจบลงเพียงแค่นี้ คติสอนใจโยมทั้งหลาย ผุสดี ถวายของหอมแก่นจันทร์ แก่พระวิปัสสีพุทธเจ้ายังเกิดบนสวรรค์ โยมทำบุญเป็นร้อยเป็นพันจะไม่เกิดบนสวรรค์ได้อย่างไร เพราะฉะนั้นได้แน่นะโยมนะไม่ต้องห่วง อันนี้จบหนึ่งกัน การเทศเวสสันดรนั้นมีลีลาและมีทำนอง ดังนั้นจะเข้าสู่กันที่สองแต่โบราณท่านว่า พระเทศมหาชาติต้องให้พรแก่โยมญาติที่มาเหมือนพระอินทร์ให้พรแก่ผุสดี นั่นตอนนี้นิมนต์ท่านพระครูวิพัฒน์อัฐวาที แหล่ทำนองให้พรแก่ญาติโยม สักหนึ่งแหล่นิมนต์ครับ
ครับ ครับผม ขอกราบนมัสการด้วยความเคารพ แด่พระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านเจ้าคุณพระเทพสุเมธมุนี ที่ปรึกษาเจ้าคณะจังหวัด ตราด แล้วก็ พระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณโยเกตธรรมนี เจ้าวาดวัดบางปรือ เจ้าคณะจังหวัดตราด และพระเถรานุเถระ ขอเจริญพรญาติโยมสาธุชนทุกท่าน ซึ่งผู้อารัมภบทพระธนคาถาจากหน้าธรรมะ ชี้แนะอานิสงส์ของการฟังเทศน์มหาชาติสิบสามกันหนึ่งพันพระคาถา จบไปเมื่อสักครู่นี้ญาติโยมคงจะรู้จักคุ้นหน้าค่าตาเป็นอย่างดี พระเดชพระคุณก็คือท่านเจ้าคุณพระราชวิสุทธิดิลก เรียนธรรมเก้าประโยค วัดสามพระยาบางลำพูกรุงเทพพระมหานครและเป็นผู้ปกครอง เป็นรองเจ้าคณะภาค สิบสามซึ่งมีชลบุรีระยองตราดจันทบุรี ญาติโยมก็คงจะคุ้นหน้าค่าตาคงคุ้นเคยกับพระเดชพระคุณท่านเป็นอย่างดี แล้วก็เพื่อเป็นการเสียเวลาก็ไว้ใช้ให้พรเรื่องตะหน้าธรรมะกันแล้วกันนะโยมนะ แม่ฉันข้าวเยอะไปหน่อยท้องแน่น
ใช่ วันนี้
กับข้าวอร่อย
มาฉันข้าวที่นี่ฉันคราวใดอร่อยทุกครั้ง
ทาน เออ
อ่า
มีหน้าเราจะคุณถึงอ้วนเพราะมาปะ พร นะสุนทร วาทีญาติโยม น้ำที่ นะทุกตัวนะ ญาติโยมมาทุก แหมฉันอยากให้ดีใจจะขาด แต่ผู้ใหญ่คาดหัวไว้
นี่คนละวงมากันคนละที่
อาตมานะครับเจ้าคุณเป็นผู้ใหญ่เป็นผู้ปกครองถ้าขืนไปแล้วถูกปลดในยุ่งตายหาเลย
ผิดพลาดผิดพลาดไม่ต้องตีหรอก
ได้เกรงใจเดี๋ยว
ขอโทษเอาเอง
อาตมา กำลังจะได้เลื่อนเดี๋ยวพอดี ลดแทนที่จะได้เลื่อน
อืม
บอกผู้ใหญ่อะทำไม่ได้เกรงใจ เดี๋ยวหูรู้ถึงหูผู้ใหญ่แล้วจะแย่
นี่ ไม่ใช่อะไรหรอก ถ้าหากว่ามา บรรเลงตีฉิ่งตีกลองรวมเดี๋ยวจะมาแบ่งแบ่งส่วน
ที่เขาเป็นใจดีไม่ไม่มีปัญหา ไร้ปัญหา
เอา
เพราะปี่พาทย์คณะนี้หมดห่วง
เดี๋ยวเดี๋ยวมีเวลาที่จะให้บรรเลงไม่ต้องห่วง
ครับเพราะเขาตัดห่วงทิ้งหมดแล้ว
นะ นะเดี๋ยวจะมีเวลาให้เอาคอยฟังแล้วกัน เอานิมนต์นะ
ถึงไหนเราลืมเนื้อเลย
ขึ้นไมค์ขึ้นไมค์
แล้ว ไงถ้ากรุงเทพไปคิดค่าลืมยี่สิบบาทแล้วเนี่ยนะ
เออถ้าที่กรุงเทพแล้วป่านนี้ต้องคิดค่าลืมนะ